นี่นี่จ้าพี่น้องเอ่อมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะเอ่อมะเขือเทศที่จ้าพ่อแม่พี่น้องปองไปสู้สุคนนะคะพี่น้องมื้อนี้ก็มาพ้อไก่ค่ะพี่น้องในช่องของ
สวัสดีมันแตก
ที แอนด์ บี ไก่จ๋าพาเฮ็ด Channel เด้อจ้าพี่น้องเอ่อพี่น้องมื้อนี้ไก่พาพี่น้องมาเอ่อเก็บมะเขือเทศมาเบิ่งต้นมะเขือเทศมันสุกแล้วจ้าพี่น้องไก่นึกว่าแต่สิบ่สุกจ้าพี่น้องสุกเต็มแล้วมื้อนี้ไก่ก็มีออเดอร์ตั้งสิบห้ากิโลนะจ้าพี่น้องไก่ก็เลยมันเป็นดงเลยจ้ะพี่น้องไก่บ่มีเวลาเวลาหลายไก่เฮ็ด งานสวนมันก็มีหลากหลายที่เฮ็ดเนาะเราไก่ก็ปลูกอีหยังหลายหลายอย่างเหมือนจ้ะพี่น้องเราไก่ก็เฮ็ดผู้เดียวเฮ็ดกับแฟนไก่นั่นล่ะแล้วทีนี้เราก็บ่ค่อยสิขาเราบ่ค่อยดีเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็คือว่าก็เฮ็ดผู้เดียวเลยล่ะจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่เป็นหยังก็เฮาก็ซอยเหลือซึ่งกันและกันไปเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ได้สิบห้ากิโลไก่ดีใจหลายแต่ทุกอ่าทุกๆอาทิตย์น่ะไก่สิได้อ่าบางเทื่อก็สิบกิโลยังสิแม่จ้ะเราก็เอาไปขายตลาดนัดพร้อมจ้ะพี่น้องเหลือจากที่ส่งร้านแล้วกะไก่ก็สิเอาไปขายตลาดนัดจ้ะแล้วก็รวมกับผักต่างๆอ่ารวมผสมผสานเนาะจ้ะพี่น้องเนาะปลูกพืชผสมผสานเนาะจ้ะพี่น้องมันจังค่อยสิได้สมมุติว่าคันเฮาบ่ได้ขายบักพริกอ่ะเฮาก็สิได้ขายอย่างอื่นอีหยังคือกันจ้ะพี่น้องอย่าไปปลูกพืชเชิงเดียวเด้อจ้ะพี่น้องปลูกมันได้หลายอย่างแล้วก็เฮ็ดเท่าที่เฮาเฮ็ดได้เนาะจ้ะพี่น้องเนาะมื้อนี้ไก่ก็เลยสิพามาอัปเดตต้นมะเขือเทศเบิ่งดูจ้ะพี่น้องดกย้ำย่อยย้ำอยู่ย้ำยางแล้วที่นี่ปกติน่ะไก่สิมัดขึ้นนะจ้ะพี่น้องที่นี่ปีนี้จักเป็นจังไดปลูกอีหยังก็งามเบิดจ้ะพี่น้องแบบงามอีหลีเนี่ยจ้ะพี่น้องดกดกดกว่าซ่านพี่น้องเบิ่งดูอยากเอามาอวดหลายนี่จ้ะพี่น้องเบิ่งดูมีตั้งแต่มีตั้งแต่หน่วยเด้อจ้ะพี่น้องผู้ละย่อยย้ำอยู่ย้ำยางไก่บ่มีเวลามันก็เครียดมันก็ย่อยกันแล้วที่นี่หนาวสิใกล้มาแล้วเด้อจ้ะพี่น้องกะไก่ก็สิเก็บไอ้ที่มันสุกแล้วก็ก็สิเด็ดใบออกจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอ่าให้มันให้มันโล่งแล้วก็ให้อ่าอ่าแดดมันถือเอ่อจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแล้วก็มันก็สิร้อนอยู่ทั้งร้อนทั้งหนาวแล้วจ้ะพี่น้องตอนอ่าตอนเนี้ยก็ตอนกลางคืนน่ะยามมื้อคืนน่ะสิร้อนเอ้ยสิหนาวเด้อจ้ะพี่น้องอ่ายามมื้อเว้นน่ะก็สิเอาจักหน่อยอยู่จ้ะพี่น้องแต่ก็เฮาก็ค่อยๆเฮ็ดไปเพราะปีนี้ปีนี้ไก่นึกว่าแต่ไก่สิบ่ได้ผลผลิตปานนี้เด้อจ้ะพี่น้องได้ผลผลิตดีเกินคาดเลยจ้ะพี่น้องเดี๋ยวไก่สิพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งจักหน่อยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะไก่ก็พาพี่น้องมาอัปเดตหลายๆเที่ยแล้วเด้อจ้ะพี่น้องแต่ก็บ่ได้มาอัปเดตตอนที่มันสุกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะมันดกอีหลีจ้ะพี่น้องอยากสิอยากสิเอามาให้เบิ่งไหมจ้ะพี่น้องมันก็สิเป็นคลิปที่แบบไก่เฮ็ดหลายๆเที่ยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะแต่คลิปนี้ไก่ก็สิพาพี่น้องมาเก็บแล้วก็เดี๋ยวสิไปเบิ่งพู้นล่ะดกคักเดี๋ยวพาไปเบิ่ง สิเก็บ มันสิมีหลายสายพันธุ์นะจ้ะพี่น้อง อันนี้สิเป็นเชอร์รี่ อันซุ้มเนี่ย อันนี้สิเป็นงาอีหลี อันนี้ก็เฮ็ดปลอดสารได้จ้ะพี่น้อง เอ่อเลี้ยงธรรมชาติเลยจ้ะ อันนี้สิหวาน อันนี้สิหวานฉ่ำได้จ้ะพี่น้อง นี่สิเป็นสีม่วงสีเหลือง สีเหลืองก็สิเป็นฮันนี่แม้แต่ผึ่งเป็นเป็นฮันนี่เนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เบิ่งดูจ้ะพี่น้อง มันดกขนาดใดพี่น้อง ไงพี่น้องเบิ่งซอยกัน เอามันดกอีหลี เงาอันนี้สิเป็นอัน tiger อืมพลัมนะจ๊ะ อันนี้ก็หวานฉ่ำนะจ๊ะพี่น้อง เพิ่นให้ราคาดีอยู่จ้ะพี่น้อง ไก่อันบะเขือเทศเนี่ยอันไก่ก็บอกได้หลายเทื่อเนาะจ้ะพี่น้องเนาะให้มีหลังคาได้จ้ะพี่น้อง เพราะว่าปีนี้อ่า ทุกๆปีน่ะ อยู่ประเทศอังกฤษน่ะจ้ะพี่น้องมันสิมีหมอกหลายแต่มันก็สิหนาว หมอกน้ำมือหมอกยามมื้อเช้าน่ะมันสิหลายเด้อจ้ะพี่น้อง ให้พี่น้องน่ะเฮ็ดมีหลังคาเด้อจ้ะพี่น้อง มันสิ มันสิอยู่ได้โดนแล้วก็มันสิทนพร้อมจ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ มาเอาเคี้ยมันขึ้นมาจ้ะพี่น้อง มันดกคักหลาย ปันแบบปันแบบปันว่าหมากองุ่นเอาเลยเด้อจ้ะพี่น้อง นี่ละจ้ะพี่น้องไก่กะสิเก็บจ้ะพี่น้องไก่กะสิเก็บไปส่งเพิ่นก็ดีใจหลายก็ อ่าที่เพิ่นต้องการบะเขือเทศหลายคักเพราะว่า อืม อ่าบางคนเนาะจ้ะพี่น้องเพิ่นก็ปลูกก็จริงอยู่แต่บัดที่นี่มันสิตกละโลกง่ายเด้อจ้ะพี่น้องเพราะว่าเพิ่นปลูกว่ามีหลังคาเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ ว้ามันดกคักนี่นี่เก็บเบิดเลย สุกเต็มเลยอันนี้แซ่บเนี่ยไก่มากอันนี้ เอาเนาะอันนี้ก็สิเป็นอ่าช็อกโกแลตได้อจ้ะพี่น้องอืม มันดกขนาดใดจ้ะพี่น้องพวก ช็อกโกแลตสิเป็นสีดำแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ พวกมันดกคักนึงเด้อ พวก นี่ละจ้ะพี่น้องพาพี่น้องมา เดี๋ยวไก่ก็สิไปเก็บนะจ้ะพี่น้องเนาะไปเฮาไปลุยกันเลยค่ะ คันบ่เก็บนะจ้ะพี่น้องเดี๋ยวมันสิแตกจ้ะพี่น้อง อันที่ว่ามันแตกๆนะ อ่ามันแก่หลายเด้อจ้ะพี่น้อง เขาต้องเก็บแล้วเขาก็เอาไปบ่มก็ได้เด้อจ้ะ งาม เคล็ดลับอีกเคล็ดลับหนึ่งนะจ๊ะพี่น้องคันพี่น้องอยากให้บักเขือเทศอยู่ได้โดนนะจ๊ะพี่น้องขวนสีเขียวๆนะพี่น้องพี่น้องอย่าเอาอย่าเอาออกแล้วจ้ะพี่น้องมันสิอยู่ได้เป็นสามอาทิตย์ก็ยังบ่เหี่ยวได้จ้ะพี่น้องมันสิสุกมันก็สิอยู่คือเก่าแต่มันก็สิหวานฉ่ำแต่มันสิบ่ขึ้นล้าจ้ะพี่น้องนี่เด้จ้า นี่เก็บก็สิเก็บไปเรื่อยๆ นี่นี่จ้าพี่น้อง เอ่อมาแบ่งปันเคล็ดลับดีๆเนาะจ้าพี่น้องเนาะอ่ามะเขือเทศที่มันแตกแบบนี้แล้วจ้าพี่น้อง พี่น้องก็คิดว่ามันเป็นหยังคือแตกน้อยหยังน้อยนะจ้าพี่น้องเนาะอันนี้มันแตกนะเพราะว่ามันแก่เกินนะจ้าพี่น้อง อ่า เขาต้องฟ้าวเก็บได้จ้าพี่น้องค่ะมันเป็นแบบ ค่ะมันขึ้นสีเข้มแล้วนะจ้าพี่น้องมันสิแตกแบบนี้จ้าพี่น้องแล้วมันก็สิขึ้นล้าง่ายแล้วจ้าพี่น้องเนาะให้พี่น้องนะเก็บในช่วงในตอนที่มันทันได้แตกแล้วจ้าพี่น้องค่ะสมมุติว่าพี่น้องเห็นว่ามันเป็นเฮิมๆน่ะพี่น้องก็เก็บได้เลยได้จ้าพี่น้องให้มันเป็นสุกอยู่ในบ้านเฮาก็ได้จ้าเพราะว่ามันเฮิมมันแก่แล้วคันซัวเฮาเอาไว้โดนๆนะจ้าพี่น้อง มันก็สิแตกแบบนี้ละจ้านี่ละจ้าเป็นเคล็ดลับดีๆแล้วก็เป็นความรู้เนาะจ้าพี่น้องเนาะที่ไก่ได้จากประสบการณ์ของไก่เองเนาะจ้าพี่น้องเนาะนี่เด้ หวานก็อย่างนี้จ้าพี่น้องเนี่ย อืม หวานฮันนี่ ฮันนี่สิหวาน ไปเก็บสั่งให้ลูกค้าเลยจ้าพี่น้อง ก็สิสั่งอ่า หน่วยใหญ่กันนะจ้าพี่น้อง เพราะว่าก็สิสั่งไปเรื่อยๆนะพี่น้องเนาะเพราะว่าตาสั่งไก่มันน้อย กะสิแถมให้เพิ่นจักหน้อยนะจ๊ะพี่น้องเนาะ นี่จ้าหน่วยใหญ่ได้หาโลพอดีแล้วจ้าพี่น้อง เอาไป มาสั่งอันน้อยแล้ว สรุปแล้วได้ตั้งยี่สิบกิโลพุ่นละจ้ะพี่น้องนึกว่าแต่สิได้แค่สิบห้ากิโลร้านหนึ่งก็สิเอาสิบกิโลได้จ้ะพี่น้องก็เลยต้องสั่งให้เพิ่นลูกใหญ่ร้านอยู่อ่าเล่มอ่าลูกใหญ่เนี่ยกับลูกน้อยเนี่ยจ้ะพี่น้องเพิ่นเฮ็ดอ่าเป็นร้านใหญ่นะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้อยู่ลัดโลนะจ๊ะพี่น้องเนาะอยู่ลาดโลก็เคยไปขายของตลาดนัดจ้ะก็เลยไปเห็นเพิ่นนั่นแหละจ้ะพี่น้องเพิ่นก็เลยมักในผลผลิตของเฮาจ้ะพี่น้องดีใจหลายนี่จ้านี่กะอันนี้ก็สิเป็นเลมสเตอร์ก็สิได้อยู่อ่าสิบกิโลคือกันจ้ะพี่น้องก็สิเอาไปส่งเพิ่นมื้ออื่นเนาะจ้ะพี่น้องเนาะอันนี้ก็เตรียมไว้เตรียมตัวเตรียมของไว้บ่มื้ออื่นยามมื้อเช้าก็สิเอาไปส่งเพิ่นจ้านี่ละจ้าพี่น้องนี่แหละจ้าพี่น้องในผลผลิตของเฮาในของไก่ในมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องเนาะกะพาพี่น้องมาเก็บมะเขือเทศแล้วก็มาอัปเดตมะเขือเทศที่มันสุกแล้วเนาะจ้าพี่น้องเนาะคลิปนี้กะบ่มีหยังหลายกะฝากพี่น้องคือเก่าเด้อจ้าพี่น้องฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไก่แน่เพื่อสิได้อ่าเพื่อสิเป็นกำลังใจให้ไก่เนาะจ้าเนาะได้มีคลิปวิดีโอดีๆต่อๆไปเนาะจ้าพี่น้องเนาะคลิปนี้กะขอฝากพี่น้องไว้เพียงเท่านี้กะสวัสดีจ้าบ๊ายบายจ้าพี่น้องพบกันใหม่ในคลิปหน้าเด้อจ้า